ได้
พอละอี
เออ
เออ จะกินละอี
เออหาใครอยากแล้ว
เออ จะขึ้นปรุงละอี
เออเอาแบบเข้มข้น
เออ โกละอีเออ
บอกว่าเอาแบบโคตรเข้มข้น
ไปไปปะ
โอ้ยจัดหมาใครเอาแป้งมาใส่
ใส่ได้หมดใช่กะเอาเข้มข้นเนี่ย
แล้วอันนี้มันยาฆ่าพวกฆ่าหมด
โอ้หากว่าพวกมันจะใช้ไปจะ
ไปไปไอ้เสมทิ้งเนี่ยมันเหงาอีนั่นเหรอฮะ เหงา
ออกมาพักปีปลายไปแล้วเตี้ย
ก็ที่นี่มามาบอก
ออกไปเรื่อยๆเลยไอ้ไม่ต้องฟังครับใจเย็นๆค่อยๆไปเนอะเอาน้ำเย็นบ่ ครับผมวันนี้เสมมาจัดต้มบะฟักหม่นนะครับ ต้มบะฟักหม่นให้กับคุณลุงนะครับคุณลุงชัยเพราะว่าช่วงนี้ ค่อนข้างเอาแต่ใจหน่อยครับ วันนี้จะทำเมนูเด็ดให้ลุงชัยกินครับ ต้มบะฟักหม่นใส่ชิ้นไก่ ว่า
อ๋อเสมซื้อมาละเอาไปแช่น้ำ
โอ้ยจัดไปครับผมใส่หมดนี่อ่ะ
เออหมดเลย
อันนี้เหรอใส่หมดเหรอ ต้มปีแกนพ่องหมอซอยซอยก็ใส่ส่วนหนึ่งปีแกนก็ใส่ส่วนหนึ่งนี่บอ
บ้าน ใส่ห้าอย่างเป็นแก้น วายเปิ้ลก็ซอยกะ
ซอย
ซอยไป
อืมอืมอืม เอาป่ะซอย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 มันหมดก่อนโอเคอันนี้แช่น้ำอยาก
เออ
โอเคเดี๋ยวรอกำ เอาเอา เอา
โอ้ถ้าไข่ไปใส่ตึงเม็ดไอ้แสง
โอ้ก็กินอย่างเงี้ย
ไม่กินนะฮะยังได้ที่อย่างมันเงี้ยวบ้า เจ้า ใครไปกินตึงเม็ด
เอาหมอ
ใครไปกิน
โอเคเอาเดี๋ยวเอาไปล้างมา เดี๋ยวว่ากินได้หัวตึงหมดแต่มันนุ่มอ่ะ
มาได้
ไม่ใช่ หน่วยมันนุ่มมันก็หัวได้ถึงเม็ดกะ
มันกินมาได้ไอ้เสมในทิ้งว่าอย่างเงี้ยจ้างอย่า
โอ้จ้างอ่ะไปไปไปอันนี้ไปฝากเอาไป
อย่างมันเงี้ยว เนี่ยอย่างจ้านาได้หักเลือด
ก็ใครจะไปเนี่ยตันใจลุงชัยอันล้ำเหลือผมก็มีสองมือ เออ
โอ้ยควายกำเกิด
ไอ้อย่างไรบอก
ถ้าบอกให้แก อย่างนี้เราแจ้
มัน
อันนี้มันแจ้ตึงกระดาษที่กินกระดาษนะ
ใส่ลุงหมดอย่างลุงชัยอะ
แค่อย่างที่อย่างมาเงี้ยว
ฮะด่าผม
เดี๋ยวเด้อ ถ้ายิงย่างไปจ้างนะให้เอาเลือดหัวยิงออกไอ้เสม
เข้ามาสวกแล้วป่ะ
เปิ้นแกะแจ้ เข้าใจเนี่ย
ก็บอกบอกตั้งแต่แรกลุงชัยบอกตั้งแต่แรก
เนี่ย แกะแจ้ โซ่ แง่วไปเงาแง่วเอากระดาษมาแจ้ยิงกินกระดาษนะ
ครับ
ดิเอายิงกินเอา ครับอ่ะ
มันมาสุกเตื้อ ใส่เลยเนาะ
ใส่ไปเลย วันนี้ถ้าคิงเนี่ยมาเข้มข้นนะยิงออกไปเลยไม่ต้องมานอนบ้านฮะ
เล่นไล่กับตัว
เออเข้าใจ
เอาแบบเข้มข้น
เออ
น้ำฮ้อนแล้วใส่บะฟักลงไปเลยครับ ใส่ให้เข้มข้นใหญ่ๆมันไปเลย
อ่ะเสมสุกละ
อ้าว ฮะ
เออสุกละ
ไอ้ยังสุกเลยอี
เออ
โอ้ เปื่อยเลยอี
เออ
เออกินได้เลยอี
ได้แล้ว
เออ
เอาอย่างมาใส่ก็ได้
พอเลยอี
เออ
เออ จะกินเลยอี
เออหาใครอยากแล้ว
เออ จะขึ้นปรุงเลยอี
เออเอาแบบเข้มข้น
เออ โกเลยอีเออ
บอกว่าเอาแบบโคตรเข้มข้น
มาใส่ปะ มา
โอ้ยจัดหมาใครเอาแป้งมาใส่
ใส่ได้หมดใช่กะเอาเข้มข้นเนี่ย
แล้วอันนี้มันยาฆ่าพวกฆ่าหมด
โอ้หาก็ว่าพวกมันจะใช้ไปเจ็บ
ไปไปไอ้เสมทิ้งเนี่ยมันเหงาอีลำเหลือกฮะ เหงา
ไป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 นั่งให้เดี๋ยวปรุงให้กินไป เกลือ นั่งหันนั่งหัน อยากหรอ ใส่
โอ้ไอ้เจ้าหมาเนี่ยเสือไปเสือเงาเลยสิว่าไงจ้างไปผงชูรสหรือพวกยี่ลำเหลือไปไปไก่ห้าไอ้เสมเจ้าไหน ไหนว่ายี่จ้างเนี่ยไอ้เสม ไปไก่ตีนะ ไป ไอ้มึงที่มึงต้องมานอนบ้านหาเนอะไป เออ
จืดไวเซน
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย
อ้าว